สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ด่วนสุดๆนะคะท่านผู้ชม ด่วนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปนะคะท่านผู้ชม ปู่ท่านเมตตาเขียนลายเส้นให้แบบด่วนๆนะคะมะลิก็เพิ่งได้มา ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ ปู่ท่านเพิ่งเขียนนะคะ ด่วนจริงๆนะคะท่านผู้ชม ปู่ท่านเมตตาบอกว่าให้กลับด้านดูด้วยนะคะ ให้กลับด้านดูด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็พิจารณานะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ลายเส้นมาช้านะคะมะลิก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าปู่ท่านเพิ่งเขียนนะคะ ขออภัยท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ลายเส้นมาช้านะคะ วันนี้มะลิทำเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ปู่ท่านบอกว่ากลับด้านดูด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอท่านผู้ชมมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ แชร์ไปแชร์ไปนะคะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยๆค่ะ